สวัสดีมีประโยชน์นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม SCP Abhorrence นะคะ ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับรวม SCP นะคะ ว่าแบบมันมีตัวอะไรบ้าง แต่ไม่รู้ว่า เราจะเล่นไปถึงตัวไหนนะ เพราะดูจาก trailer เกมแล้วเนี่ยแบบ ก็น่ากลัวอยู่พอสมควรเลย งั้นปะเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า
I don't know about this, Sarge. S C P three sixty-three would have grown unimaginably large in this kind of darkness.
เหมือนหน้าเหมือนวัว กันไปหมดเลยวะ
I don't even think it's down here.
นี่เรามาผิดเกมหรือเปล่า
We've been searching for over an hour.
อาจจะมาเกม ฟาร์มอะไรเงี้ย
oh five Command gave us orders to contain and destroy this thing, so that's what we're fixing to do.
มีแต่วัวโคนม
Shit! What was that?
เฮ้ย โอ้ ตะขาบ อ่า เริ่มเนื้อเรื่องเกมมาก็ ก็ดูไม่ เลว
Made more of itself by killing the workers down here.
ค่ะสำหรับ เกมฟรี
Yeah, but these ain't the original three sixty-three. It'd be way bigger. You mean like that?
ตายยัง ออดแอด ออดแอด
Run! Back to
เสียงยังกับชิงช้า เอ้า แล้วจะยิงไงให้ตายอ่ะ มาแล้ว
Shit. I broke the lens on my mask. Hope there's no chemicals down here. Wars, this is Sigma. The whole squad is dead.
สรุป
Come on.
ทั้งทั้งกอง
No,
กำลัง
it's broken too.
ร้อยนายนี่เหลืออยู่คนเดียวเหรอ
Get the ladder and get the hell out of here.
อ้าว ขนาดกองกำลังร้อยนายยัง สู้ไม่ได้ กูจะสู้เขาได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ทางตัน โอ้ เล่นยากอะ มองไม่ค่อยจะเห็น เอาอะไรมาเห็นวะเนี่ย ทำไมเขา โอ้ตก อ๋อ นี่ไง โอ้ย โง่ตั้งอ่ะ นี่มันตันเว้ย นี่แค่เอาตัวรอดจากอุโมงค์ให้เองจะเอาไม่ได้เลยมั้งฮะ แต่จะให้ไปฆ่า SCP SCP เอส ซี บี นี่มันธนาคารละ อะไร คนเหรอ
Hope, it's me, Sigma.
โอ๊ย
Tyler Sigma. We can get out of here together. We need to get you to a hospital. Please remember me.
I remember you, Tyler. I am free now.
เวลามึง ถามเขาอะมึงไม่ ต้องตะคอกก็
I can see the true meaning of life.
ได้
It has unified my essence with the greater being.
คนเล่นตกใจ ไปด้วย
No! No, no, no! Hope! Come back to me. Let me help you, please.
Silence! We are one now, don't you see? You could join me, Agent Sigma.
เขาไม่มีซับด้วย
You will
เราไม่สามารถ
join us.
แปลให้ได้เลย เอ้า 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 เอ้าแม่นาง ไหนว่าจะไม่หลอกกัน ไหนว่า เดี๋ยวมันเนี่ย เฮ้ยแล้วอะไรน่ะ ข้างหลัง ปีเตอร์ เดี๋ยวทำไมมันดูคุมยากเล่นยากจังแฮะ อันนี้แค่ด่านเดียวนะเนี่ย
Lens on my mask. Hope
นี่กูต้องเริ่มเล่นใหม่เลยเหรอ จริงๆเราเราอาจจะเล่นกากไปก็ได้ ใช่ไหมเกมมันก็ไม่น่ายากขนาดนั้น แต่แบบมันคุมเมาส์ยากอะเมื่อกี้ หรือมันต้องไปปรับอะไรเพิ่มวะ เพราะถ้าสมมติเราเราเดินอย่างเงี้ย นี่นี่เราก็มองไม่ค่อยเห็นนะเนี่ย เนี่ยมองไม่เห็น ได้แต่เดินตามทางรถไฟไป นั่นน่ะเห็นปะ มองไม่เห็น กลับมาที่เดิมแล้วนะ มันคุมเมาส์ยากอะคนอื่นอาจจะจะไม่เป็นแต่สำหรับเรามันมัน คุมเมาส์ยากว่ะ ต้อง ปรับอะไรวะ ว่ามีตั้งสองตัวแล้วเราจะไปชนะมันได้ไง ไฟก็ไม่เปิดเลย มืดตึ๊บ อ้าตกใจหมดเลย เดี๋ยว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  ไปวะ เฮ้ยเฮ้ย แป๊บนึงขอเล็งก่อนไม่ได้เหรอ ไอ้เชี่ย มองไม่เห็นนะสิ อยู่ไหนวะ โอ้แล้วกระสุนหมดเหรอ เดี๋ยว <laughs> ใช่เลยต้น อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว อย่าตีหลังเรานาย ทักกันดีๆ ช่วยด้วย โอ้ย อะไรอีกวะน่ะ เดี๋ยว ใจเย็นนะ ใจเย็น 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 ไม่ใคร จะเดือดเท่าหลังอีกไหม หาวิธี หาวิธีรีกระสุนไม่เจอ เมื่อกี้ โอเค เราว่าเกมมันไม่ได้ยากหรอก เราเราเจอเองอะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่า สำหรับใครที่ อยากเล่นนะคะ ก็ ไปโหลดได้เลยที่ Steam นะคะ เราก็จะมีลิงก์ ลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปของ YouTube นะคะ ไป ไปโหลดได้เลยค่ะ เราไปแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะแบบ รู้สึกว่าบังคับเมาส์ยากยังไงไม่รู้ แต่คนอื่นอาจจะ เล่นได้ดีกว่าเรานะคะ เพราะเราก็อาจจะกากกับเกมพวกนี้อยู่แล้วเนาะ ยังไงก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บาย